I just can't let you go.
สวัสดีค่ะ เปิดใจว่าที่เจ้าสาวแพร-พิไลรัมภาค่ะ กับวินาทีถูกขอแต่งงาน เผยคำพูดที่ทำเอาน้ำตาไหลค่ะ
You made this mess and left me with the pieces.
สำหรับนักแสดงสาวแพร-พิไลรัมภา สิริสุรีภัสค่ะ ฉลองวันเกิดรับวัย 37 ปี ด้วยการตอบ Say Yes หลังถูกแฟนหนุ่มสุดหล่อ เชน-ณัฐวัฒน์เปล่งศิริวัฒน์คุกเข่าขอแต่งงานกันกลางทะเลค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆ ดาราและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคู่รักคู่หวานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
I just need to clear my head.
ล่าสุดค่ะสาวแพรก็ได้เผยโมเมนต์สุดกลั้นน้ำตา วินาทีที่แฟนหนุ่มสวมแหวนขอแต่งว่าวันเกิดปีนี้ได้เชนเป็นของขวัญ วินาทีที่เชนคุกเข่าแล้วพูดว่าอยู่กับเชนนะ แต่งงานกับเชนนะ ไม่คิดเลยว่าฉากนี้พอเกิดกับตัวเราแล้ว มันจะมึนๆวิ้งวิ้งเขินๆน้ำตาก็ไหลออกมาเองค่ะ ขอบคุณที่เชนเตรียมการทุกอย่างแนบเนียนที่สุดเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ
This mess and left me with the pieces.
และก็บอกอีกว่าขอบคุณเพื่อนทุกคนที่คอยช่วยเชนประสานงานให้งานออกมาได้ดีขนาดนี้ ปกติจับได้ตลอดเวลาเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ทำได้สุดจริงๆค่ะ แพรรักเชนมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำเผื่อแพรทุกอย่างปลอเมื่อวานทั้งวันเขายิ้มแก้มปริตลอดเลย จริงๆนะมีความสุขมากๆจริงๆรักรักรักค่ะ เรียกได้ว่าของขวัญวันเกิดปีนี้จะแฮปปี้ไม่น้อยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to.